ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับการลงม็อดของเกม Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับผม ก็มีคน request นะครับว่าสอนลงม็อด Remington ใหม่หน่อยครับ อันเดิมผมลงไม่ได้ก็จัดให้เลยนะครับผม ก็จะมีอยู่ สอง ม็อดที่เราต้องโหลดนะครับ หนึ่ง Remington หนึ่งแปดห้าแปด Revolver นะครับ แล้วก็จะมีไฟล์เอ่อชื่อว่า Distinct Gunsmith นะครับวันนี้จะเป็นไฟล์ปรับแต่งเมนูนะครับ ก็มาที่ไฟล์นะครับ ผมก็โหลดเวอร์ชันล่าสุดไปนะครับผม เหมือนมันมีบั๊กมันตัดปืนไรเฟิลออกไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองลงเวอร์ชันอื่นๆดูนะครับ โอเค ผมโหลดเวอร์ชันนี้นะ เวอร์ชันแรก เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ นะครับ ผมก็กด manual download ไปได้เลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะต้องใช้สอง ม็อดนี้นะครับผม ก็ลงม็อดนี้ก่อนนะครับ Remington หนึ่งแปดห้าแปด แล้วก็คลุมดำตรงนี้ กด เอ่อ copy ไปได้เลยนะครับ ไปที่ไฟล์ Reddit ทีนี้ก็กดวางในหน้านี้ได้เลยนะครับ กดวางนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย ให้เรามาโหลดไฟล์นี้นะครับ Distinct Gunsmith ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องแตกไฟล์ก็ได้นะครับ ก็ให้เราคลุมดำสองไฟล์นี้นะครับ เปิด Red Dead ขึ้นมา เปิดไฟล์ WinRAR ขึ้นมาลากสองไฟล์นี้ได้เลย กดคลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากมานะครับ แล้วก็ปล่อยคลิกซ้าย เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ Mod Manager นั่นเองนะครับ เพราะว่า mod ที่เราลงเป็นไฟล์ของ แอล เอ็ม แอล ซึ่ง แอล เอ็ม แอล มันเป็นของ Mod Manager นะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ mod manager dot ui อ่าก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าใครไม่เคยใช้ Lenny Mod Loader หรือ Mod Manager นี้ก็กดที่ฟันเฟืองก่อนนะครับ กด สาม จุดเพื่อหาไฟล์เกมให้เจอ เมื่อเราหาไฟล์เกมเสร็จแล้วนะครับ ก็กด select folder นะครับ แล้วก็มากด save ตรงนี้ จากนั้นให้เรามาที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ใต้รูปบ้านนะครับ อันที่สอง จะมีอยู่ สาม อันนะครับ มันจะขึ้นม็อดที่เราลงก็คือ Remington Distinct Gunsmith แปลว่าถูกต้องถ้าขึ้นแบบนี้นะ ถ้าลงแล้วขึ้นแบบนี้ แปลว่าถูกต้องนะครับ แล้วก็มากดลูกศรวงกลม สอง ลูกศรนะครับ กดหนึ่งครั้งไปได้เลยนะครับผม ก็เป็นการเสร็จสิ้นของการลงม็อดของปืน Remington หนึ่งแปดห้าแปด นะครับผม ก็ไปดูกันในเกมนะครับว่าม็อดของเราที่เราลงมันจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับผม พบกับอาร์เธอร์คนเดิมเพิ่มเติมคือชุดหล่อเท่มากขึ้นนะครับ ให้เรามาที่ร้านปืนนะครับ ที่เซนต์เดนิสนะครับ เซนต์เดนิสนี่จะมีหลายปืน มาที่นี่ดีกว่านะครับ นี่ครับตรงนี้ Gunsmith ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมลบ ม็อดไทยออกนะครับ เพราะว่ามันกลัวผมกลัวมันจะซ้อนกันกลัวม็อดจะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่า อ้าวร้านปิดซะงั้นวะ <laughs> ตลกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวมา โอเคกลับมาใหม่นะครับ ผมลืมไปว่าผมยิงคนตายมานะครับ ทดลองปืนมา มันก็เลยร้านปิดนะครับ <laughs> โอเค ร้านเปิดแล้วเว้ย แล้วก็มาตรงนี้นะครับ มาเปิดหนังสือดูนะครับ กดคลิกขวากด E ค้างไว้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าหน้าเมนูของร้านปืนมันเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งแต่ละเวอร์ชั่นที่ลงมันจะขึ้นไม่ทั้งหมดนะ บางอันขึ้นห้าอัน อันนี้คือห้าอัน บางอันขึ้นหกอันนะครับ ที่มันบั๊กก็คือไอ้โหมดไรเฟิลหายไปนะครับ ถ้าเราเปิดดูไปเรื่อยๆ มันจะไม่ขึ้นปืนไรเฟิลนะครับ คงจะเป็นบั๊กนะครับ ก็ต้องลองโหลดเวอร์ชั่นเก่าดูนะครับ โอเคมาที่ Revolver นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่คือปืน ปืน Remington หนึ่งแปดห้าแปดนะครับ แต่ว่าชื่อมันไม่เปลี่ยนนะครับ เกิดอาการบั๊กนะครับผม แต่นี่คือปืน Remington หนึ่งแปดห้าแปดนะครับ ราคาสามร้อยนะครับ ถ้าโหลดเวอร์ชันอื่นผมไม่รู้ว่ามันจะราคาเหมือนกันไหม ผมก็ซื้อเรียบร้อยแล้วสองกระบอก สามารถแต่งได้นะครับ มันชื่อว่า Litchfield นะ ชื่อมันผิด แต่ปืนนะถูกต้อง เดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูนะครับ มาทำให้ดูว่ามันสามารถแต่งให้ได้นะครับนี่ Litchfield เดี๋ยวแต่งให้ดู นี่ แต่งด้ามจับได้ด้วยนะครับ เอาสีนี้ไปเลยนะ สีเทาๆ เท่ดี แต่ว่า เราเพิ่มความยาวให้ปืนไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นปืนที่มาจากม็อดนะครับ เราแต่ง แต่งได้แต่ว่าแต่งไม่ได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็แต่งไม่ได้ ถ้าแต่งได้ลักษณะปืนมันจะเปลี่ยน ม็อดก็ทำไว้แค่นี้นะครับ โอเค ทำอะไรได้ไม่มากก็แค่เปลี่ยนสี ลายนี้ก็ มันแต่งอันนี้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าสีเดิมสวยอยู่แล้วนะ ลวดลาย ใส่ได้อยู่นะครับ ไม่ใส่แล้วกัน มันใส่ได้นะ กด enter ได้เนี่ย carving ลายด้ามจับ ไม่ใส่อะไรดีละท่านผู้ชมก็แต่งตามใจชอบเลยนะครับ จะมีอีกกระบอกหนึ่ง ไม่ต้องแต่ง โอเค เราจะไปดูปืนข้างนอกกันนะครับ ถูกแสงจะได้เห็นชัดๆ ขอโทษที เดี๋ยวเราเก็บ เก็บปืน เอาปืนออกจากมาอีกกระบอกหนึ่งนี่ไง ปืนคู่แล้วนะครับ แล้วก็กดแท็บค้างกดเมาส์กลางไว้นะครับ เพื่อดูปืน นี่ครับปืนของใหม่ สวยไหมล่ะ <laughs> ซูมดู โคตรเท่ เปลี่ยนมุมมองได้นะครับ เล็งปืนเป็นยังไง เป็นไง สวยงาม Revolver Remington หนึ่งแปดห้าแปด นะครับ สวยโคตร โอเค แต่ว่าผมไม่ได้ลงม็อดเสียงปืนนะครับ มันมีม็อดเสียงปืนของ อ่า Remington อยู่นะครับ ก็ไปใส่เอานะ ผมก็ไม่ได้ใส่ ก็มาลองยิงเล่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงเดิมนะครับ เสียงเกมก็ดูหนักแน่นดีนะครับ มายิงตำรวจเล่นแม่ง นี่ headshot ยิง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  นี่ ระยะเผาขนตบ ตายไหม ยืนทำอะไรแล้ว ความรู้สึกช้า อ้าวกูตาย <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับม็อดปืนเลมิงตันที่ท่านผู้ชมที่ขอมาทางแชทแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็จัดให้ตามคำขอแล้วนะครับผม ขอให้ลงม็อดติดนะครับ ลงก็เหมือนที่ผมลงนั่นแหละง่ายๆ โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปของผมจนจบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นม็อดอะไรก็ลองขอมากันได้นะครับ โอ้เสียเงินหนึ่งร้อยห้าสิบไม่เป็นไรนะครับ รวยอยู่แล้วนะครับอาเธอร์ โอเค ขอบคุณมาก อยากให้ทำม็อดอะไรก็ขอมานะครับ ม็อดน่าจะเป็นม็อดอะไรก็รอติดตามรับชมกันด้วยที่ช่อง THE LAW ของผมนะครับผม โอเค สวัสดีอาเธอร์กันหน่อย บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม